กราบสวัสดี ขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ สำหรับวันนี้ก็ได้มาพบเจอหนังสือ พุทธทำนาย การที่จะอ่านเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เป็นแค่ ในหนังสือและเป็นความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับเป็นคำว่า พระพุทธเจ้าทำนายเท่านั้น ไม่ได้ ให้เชื่อหรือไม่เชื่อแต่อย่างไร เพียงแต่พบเจอหนังสือ พุทธทำนายก็มาอ่านให้ฟังแค่นั้นเอง หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัย สำหรับท่านผู้ฟังในครั้งนี้ด้วย พระพุทธเจ้าทำนาย ออกจากศิลาจารึกในมหาวิหารเจต ตมหาเชตวัน ณ สวนมฤคทายวัน ประเทศอินเดีย โดยคณะทูตไทยที่ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ตามคำแปลเป็นภาษาไทย ว่าดังนี้ สาธุอะระ หังตา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระเมตตากรุณาสรรพสัตว์ทั่วโลก ที่เกิดมาแล้วแต่ลำบากทั่วหน้า ทุกชาติ ทุกศาสนาตามธรรมชาติ เมื่อพระพุทธเจ้าเข้านิพพานไปแล้ว ครบ ห้าพัน ปีเป็นที่สุด โลกจะหมุนไปใกล้ถึงจำนวนที่ตถาคตทำนายไว้ สองพันห้าร้อย ปี มนุษย์และสัตว์ จะได้รับภัยพิบัติ เสียครั้งหนึ่งในระยะ สามสิบ ปี สิ่งที่มนุษย์ไม่เคยเห็นจะได้เห็น ไม่เคยพบจะได้พบ ยักษ์หินที่ถูกสาป ให้หลับจะกลับตื่นขึ้นมา อาละวาดยิ่งนัก ใกล้กับพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยิ่งทวีกันใหญ่ขึ้นทุกทิวาราตรี มนุษย์นอกศาสนา จะลบลาฆ่าฟัน จนถึงเลือดนองเต็มพื้นดินพื้นน้ำ จะลุกลามเผามนุษย์ไม่ขาดระยะ ต่างฝ่ายต่างทำลายเหมือนยักษ์กระหายเลือด แผ่นดินจะเป็นเปลวไฟ จะตายไปอย่างละครึ่ง ครึ่งหนึ่งจะเลิกล้ม ต่างฝ่ายต่างหมดกำลังด้วยกัน ตามวิสัยยักษ์ร้ายนอกศาสนา ซึ่งถือกำเนิดจากป่า ส่วนพุทธศาสนิกชน ผู้ทำแต่บุญ เดินตามทางตถาคต สามารถระงับร้อนไม่รุนแรง บ้านใดได้บูชา พระโพธิสัตว์ ร่มกาสาวพัสตร์ ก็รับภัยพิบัติเบาบาง แต่หนีภัยธรรมชาติไม่พ้น ไฟจะลุกลาม มาทางทิศตะวันออก <coughs> ไม่วัดวาอาราม สัมมณชีพราหมณ์จะอดอยากยากเข็ญ ลูกไฟจะตกจากฟากฟ้า เหล็กกล้าจะผุดจากน้ำ สงครามจะเกิดทั่วทิศ พญานาคจะพ่นไฟ ทหารจะเป็นเจ้า ข้าวสารจะขาด ทุกแคว้นจะอดอยาก ภูหมากจะหมดเปลือง สีเหลืองจะชนะ พระยังคงอยู่คู่เมืองต่อไป สีขาวจะพ่ายแพ้ในที่สุด ครุฑจะบินกลับฐาน คนจะกลับบำรุงพระพุทธเจ้า ว่าดังนี้ ชาตะมะสะละวา พระพุทธชินฤทธิ์นี้ท่านให้เขียนใส่กระดาษ หรือผ้าขาวติดไว้หน้าบ้าน หรือหัวนอน จะมีอายุยืนยาว จะทันผู้มีบุญชื่อ พระยาธรรมิกราช เมื่อแรกสถิตอยู่เขตอยุธยา บัดนี้ ท่านเสด็จอยู่ลานช้าง หรือภาคอีสานในปัจจุบัน พระยาธรรมิกราช เข้ามาปีกุลเดือนสิบเอ็ดเป็นเที่ยงแท้หนักหนา ท่านเสด็จมาในปีละกา แรมห้าค่ำ พระมหากษัตริย์มาทางทิศตะวันตก สัมมณชีพราหมณ์ ตามมาพอประมาณ ได้ เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อย รูป ทั่วอาณาจักร สมเด็จพระบรมนักปราชญ์ได้ประกาศคาถาว่า ณสัจจัง ทะขยังมะสัมคัมปัง คอยดูในปีมะโรง คนจะเดินโกงโค้งคลาน ผู้ใดอยากพบ ผู้มีบุญชื่อ พญาธรรมิกราชา ให้ภาวนาให้มันรักษาศีล สดับรับฟังพระธรรมเทศนา คอยดูปีมะเสงตะลิ่งจะพัง มหาสมุทรจะชอกช้ำ อย่าเที่ยวไปกลางแจ้ง ท่านเข้ามาปีกุลเดือนแปดเป็นเที่ยงแท้ ผู้ใดไม่เชื่อจะรับอันตราย คอยดูในปีจอ คนจะพ้นภัย สโสนกาโททายะโม พุทธตยะ ภาวนาทุกค่ำเช้า ผู้นั้นจะมีอายุยืน จะได้เห็นพญาธรรมิกราช หรือพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร ในปีกุลท่านจะเข้ามาอีก ถ้าไม่เห็นหนังสือบ้านใด ผู้นั้นจะได้รับอันตราย รู้แล้วให้บอกต่อกัน สำหรับคำเตือน โลกมนุษย์กำลังจะเข้าสู่กาลียุค จะทำให้เกิดภัยธรรมชาติ จากดินน้ำลมไฟ จะเกิดมหาสงครามโลกครั้งที่สามตามมา มนุษย์จะตายไปกว่าครึ่ง สำหรับประเทศไทยจะเริ่มเกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คาดว่าจะได้รับภัยทางน้ำและไฟ โดยเฉพาะทางจังหวัดที่ติดชายทะเล และกรุงเทพ แผ่นดินจะยุบตัว คลื่นน้ำจะพัดเข้าถล่มความสูงถึง ยี่สิบ เมตร มนุษย์จะล้มตายมากกว่าครึ่ง น้ำจะเข้าช่องแคบ และด้านล่าง ของบางส่วน ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ สุดท้ายประเทศไทยจะเหลือประชากรประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศอื่นทั่วโลกจะเหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น บุคคลที่รอดชีวิตส่วนมากก็สูญเสียสติสัมปชัญญะ ไม่ปลอดภัยเหมือนเมืองที่นับถือพระพุทธศาสนา เพราะไม่เข้าใจบำเพ็ญญาณภาวนา ฉะนั้นอย่าหลงไหลในทรัพย์สินของตนให้มากนัก เมื่อเข้ายุคศรีวิไล เงินทองจะไม่มีค่าเลย เพราะมนุษย์ยุคนั้นวัดกันที่ความดี ศีลธรรมบุญกุศลเท่านั้น ปีมะโรง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีมะเสง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีละกา สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีจอ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีกุล สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่สำหรับได้อ่านคำพุทธทำนายมานี้ ในพศต่างๆที่ได้อ่าน ก็ยังไม่ได้เกิดตามพุทธทำนาย แต่อย่างใด แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงนิดๆหน่อยๆในความเดือดร้อนของชาวโลก แต่สำหรับพศที่ต่างๆที่คาดไว้ในนี้ก็ยังไม่เกิดจริง สำหรับ ในปีจอ ถึงปีกุน เมื่อเดือนหงายจะมีงูพิษอยู่บนศีรษะ ฉกกัดให้ถึงตาย และผู้คนทั้งหลายจะเกิดความเดือดร้อนหลายประการ ดังมีผญาว่า ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนศึกสงครามบ่แล้ว ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนน้ำและไฟ ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนบ่มีไผสิเบิ่งไผ ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนอดข้าวปลาอาหาร ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนผัวเมียบ่เห็นหน้ากัน ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนมีคนตายตามทุ่งนา ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนบ่มีผู้เฒ่า ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนไปต่างประเทศบ่สะดวก ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนนอนบ่หลับ นี่ก็เป็นคำผญาของอีสาน แต่สำหรับคำพุทธทำนายที่อ่านให้ฟังนี้ ตามพศต่างๆ ก็ใกล้เคียง แต่ก็ไม่ได้เกิดตามที่ พุทธทำนายเท่าไหร่ ก็ถือว่ามาอ่านให้ฟังพอเป็นสังเขปเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ชอบคำทำนายทั้งหลาย ก็ผิดพลาดประการใดอภัยกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและกด Subscribe ให้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขอยู่ดีกินดี มีโชคไร้โรคปลอดภัยตลอดไปตลอดกาล ขอบคุณสวัสดี